หอยแครงจากสุราษฎร์ครับทุกคน จิ้มซีฟู้ด ขึ้นมาจึง มันหวานมันฉ่ำ สวัสดีครับทุกคนกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินครับทุกคนครับวันนี้หอยแครงครับไซส์จัมโบ้นะครับกี้ได้มาจากสุราษฎร์ทุกคนอู้ ใหญ่เหมือนกันนะครับทุกคนแต่ว่าเป็นหอยแครงแน่นอนนะครับทุกคน แดงๆฉ่ำๆนะครับลวกประมาณสัก10วินาทีครับทุกคน 10-15 วินี่แหละได้แดงๆแบบนี้นะครับแต่ลวกแล้วนะครับทุกคนก็จะมีแดงมากแดงน้อยนะแล้วแต่ตัวไหนที่มันโดนน้ำเยอะนะครับผม <coughs> มาเรามากินกันเลยนะครับ ขอตัวแดงๆนี้ก่อนเลยทุกคนดูน่ากินมาก โอ้แต่ละ อยากกินหอยแครงสั่งตรงมาจากสุราษฎร์เลยอยากรู้ว่า หอยสุราษฎร์เนี่ยเขาอร่อยทุกอย่างจริงๆหรือเปล่านะครับมาเดี๋ยวเรามากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆของเรานะครับสั่งได้ที่เพจน้ำจิ้มซีฟู้ดกินกับกี้นะครับทุกคน หอยกรอบอร่อยมาก ดีจริง ชอบชอบชอบ กิโลละ250ครับกี้ซื้อมาทั้งหมด2โลในนี้นะครับแต่ว่าที่แกะๆออกมาน่าจะประมาณ1โลนะครับ หอยแครงจากสุราษฎร์ครับทุกคน จิ้มซีฟู้ด ขึ้นมาจึง มันกรอบมันเด้ง มันหวาน หอยแครงตัวเท่านี้กำลังดีครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป อร่อย น้ำจิ้มแซ่บมาก ใครซื้อน้ำจิ้มกี้ไปแล้วครับสามารถบีบมะนาวลงที่ผิวๆนะทุกคนแบบเนี้ย มันจะแบบมีความหอมของมะนาว โดยที่ไม่ได้เปรี้ยวซึมลึกลงไปที่ตัวน้ำจิ้มครับทุกคน รับรองอร่อยแน่นอน จริง มันจะเหมือนเรากินมะนาวสดๆที่โดนกับพวกเครื่องซีฟู้ดอ่ะ จริงๆกินเขาต้องบอกว่า หอยแครงต้องกินกับน้ำจิ้มถั่วใช่ไหมครับ เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดของกี้มาเนี่ย ผสมกับน้ำยำหน่อยนึง น้ำยำนะครับ จะมีรสชาติหวานขึ้นมาหน่อยนะครับแล้วก็เราก็จะใส่ ถั่วป่นลงไป ถั่วลิสงป่นลงไปชึบ ใส่อีก อยากได้ข้นๆเลยครับทุกคน น้ำจิ้มถั่วป่นซีฟู้ดนะครับ ไหนชิมสิ ใช่มาก หวานๆแซ่บๆหน่อยนึง กินยาวๆกันไปเลยนะครับทุกคน บีบมะนาวนิดนึง อร่อยมาก กินเป็นเมี่ยงก็ได้ครับ เตรียมเครื่องมาใส่ด้วย เมี่ยงหอยแครงครับราดน้ำจิ้มลงไปน้ำจิ้มถั่ว ที่สุดเลย ทำไมหอยสุราษฎร์เป็นหอยที่อร่อยที่สุดนะครับทุกคน หรือว่า ด้วยน้ำ ด้วยแหล่งที่เขาอยู่เนาะทุกคนเนาะ เลอะไปหมด <laughs> ตอนต้มครับก็ เอานี้นิดนึงทุกคนน้ำส้มสายชูใส่นิดนึงนะครับเขาจะได้แบบมีความ คลายพวกเครื่องต่างๆ ที่มันสกปรกออกมา ดูดิ ชึบ มันหวานมันฉ่ำ ซีฟู้ดทีหนึ่ง น้ำจิ้มหวานทีหนึ่ง ใครอยากลองก็ลองไปหาสั่งในเน็ตดูนะทุกคนหอยสุราษฎร์ นี่นะ เอาน้ำจิ้มเข้าไปในเปลือกหอยนิดนึง มีความ กรุบกรุบของหอย โดนน้ำจิ้มที่มีความ เปรี้ยวแซ่บหวานแล้วก็มันของถั่วครับ อร่อยมาก ขนาดเอาน้ำจิ้มเอาขนมจีนลงไปจิ้มยังอร่อยเลย กินกับต้นหอมก็เข้าแฮะ อร่อยเลิศ ขอให้ทุกคนได้ดูเนื้อของหอย โอ้ย นี่ ตักไปเลย ลวกใส่น้ำส้มสายชูนะทุกคน น้ำเดือดๆน้ำส้มสายชูเทลงไป ไม่ได้มีความเปรี้ยวของน้ำส้มสายชูนะฮะ แต่หอยแบบกรอบเด้ง แล้วก็ไม่มีขี้ดินไม่มีทรายอะไรเลย แต่เวลาล้างเนี่ย ต้องล้างแบบหลายๆน้ำมากๆเลยนะครับทุกคน เวลากี้ทำอาหารทะเลกินเองอะไรเงี้ยโหล้างแบบสุดๆ กี้เลยเข้าใจเลยว่าพวกร้านอาหารนะครับ เขาต้องล้างดีขนาดไหนอะ ที่ให้ลูกค้ากินนะครับ กินเพลินมาก อุ้ย โอ้ย แล้วก็ใส่เสื้อขาวมากินดีจังเลยนะ <laughs> แป๊บๆจะหมดแล้วครับโลนึง <laughs> อร่อยมากเอาละครับทุกคนสมควรแก่เวลานะครับประมาณนี้เดี๋ยวกี้จะไปไลฟ์กินต่อนะครับกับทุกคนนะฮะวันนี้ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กี้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้เราเดินต่อไปนะครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย